สวัสดีค่ะ ชื่อดานะคะ เป็นช่างสักผู้หญิงแห่งเมืองปทุมธานีค่ะทุกคน คนอื่นอะเวลามองงานดาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะรู้ว่างานชิ้นเนี้ยเป็นของช่างดานะ มันจุดพีคของเราอะค่ะ ตอนนั้นเราทำงานบริษัท เราเห็นคนอื่นสักโหสักหลังเท่มากอะไรเงี้ย คือทุกคนนะคะ เรามีรอยสักเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน มันก็เกิดจากการสรรสร้างมาอยู่บนตัวของเรา สักสวยงามมีเสน่ห์กว่าประเภทอื่นก็คือมันอยู่บนผิวกายเนาะ คนไทยก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ เพราะว่ารอยสักคือเอกลักษณ์ประจำตัวของแต่ละคนเนาะ รักดาให้เหมือนรักผลงานดานาทุกคน